ท่านพี่น้อง ผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ในคำสอนของศาสนาอิสลามเป็นคำสอนที่ เราจะต้องใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งการที่เรา อยู่บนโลกนี้หรืออยู่ในสังคมนี้ อิสลามก็มีคำสอนในเรื่องของ สิทธิ ของแต่ละบุคคล แล้วก็เรื่องของหน้าที่ของแต่ละบุคคล ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในคำสอนของศาสนาอิสลามด้วยนะครับ โดย เรื่องของสิทธินั้น ในอิสลามก็จะ แบ่งออกเป็นสองอย่าง นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่เป็นสิทธิ ของ ตัวเรา แล้วก็ของคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนมนุษย์อยู่กับเราซึ่งเราเรียกกันว่าฮักกุลอาดัม นั้นแต่ละคนแต่ละชีวิตที่พระองค์ได้ให้มีชีวิตขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็จะมีสิทธิของตน แล้วก็จะได้รับได้รับการคุ้มครอง ด้วยคำสอนของอิสลามไม่ให้มีการล่วงละเมิดสิทธิดังกล่าวนะ ดังนั้นสิทธิของเราก็จะมี นะสิทธิในชีวิตในทรัพย์สินนะในเกียรติยศชื่อเสียงของเรา ซึ่งคนอื่นจะมาละเมิด ไม่ได้นะนี่ละเมิดคืออะไรนะก็คือ ชีวิตของเราคนอื่นมาฆ่าไม่ได้ได้รับการคุ้มครองนะถือว่าเป็นบาปเป็นความผิด ทรัพย์สินของเราได้รับการคุ้มครองว่าคนอื่นจะมาละเมิดคือนึกจะมาลักขโมยยักยอกคดโกงทรัพย์สินของเราไปถือว่าเป็นบาปนี่คือการคุ้มครองเกียรติยศชื่อเสียงอาจจะมากล่าวหาใส่ร้ายป้ายสี ไม่ได้นี่ได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่มันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ในระหว่างบุคคลจึงถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ ละเมิดสิทธิซึ่งการละเมิดสิทธิตรงนี้ จะต้องได้รับการสอบสวน ต้องได้รับการสอบสวนนั่นก็คือสิทธิที่เรียกกันว่าฮักกุลอาดัม ซึ่งทุกคนมีสิทธิอยู่แล้วก็ได้รับการคุ้มครองเหมือนอย่างที่ท่านนบีได้ประกาศในครั้งที่ทำฮัจญ์ที่เรียกว่าฮัจญุตุลวาดานะเป็นฮัจญ์ที่เป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายท่านนบีเนี่ยท่านก็ประกาศว่า ชีวิตทรัพย์สิน ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับความคุ้มครองจากการที่เขามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นมุสลิมจะไปละเมิดกันไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิทธิระหว่างมนุษย์ที่เราจะต้อง ระวังว่าของเรา สิทธิของเราก็ไม่ให้ใครมาล่วงเกินและขณะเดียวกันเราก็ไม่ไปล่วงเกินสิทธิของผู้อื่นเขานะซึ่งพอใกล้วันกิยามะฮ์ สิ่งนี้มันก็จะเริ่มจางนะเราก็จะเห็นว่า คนฆ่าคนมี คนเอาทรัพย์สินของคนอื่นมี คนทำให้คนอื่นเสียหายใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆทำให้เขาเสื่อมเสียมีนี่ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่ามีการละเมิดสิทธิกันอยู่ทั้งๆที่อิสลามห้ามเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของสิทธิของของบุคคล ประการต่อมาก็คืออิสลามสอนให้นอกจากเราจะรู้จักสิทธิของบุคคลที่อยู่ร่วมกันแล้วว่าต้องเคารพต้องให้เกียรติต้องไม่ละเมิดกันแล้วเนี่ย ก็จะบอกให้รู้ถึงสิทธิของพระองค์อัลลอฮ์ด้วย มีสองอย่างก็คือฮักกุลลอฮ์กับฮักกุลอาดัม ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะต้องไปด้วยกัน เราจะเอาอย่างเดียวว่าฉันมุ่งแต่เรื่องมนุษย์อย่างเดียวแต่อัลลอฮ์ฉันไม่สน ไม่ได้หรือเราจะบอกว่าฉันสนแต่อัลลอฮ์อย่างเดียวมุ่งฉันแต่อัลลอฮ์เท่านั้นแต่กับมนุษย์ไม่สนใจ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะอิสลามสอนไว้สองอย่างก็เป็นความจำเป็นที่ต้องเอามาใช้มาปฏิบัติเนี่ยทั้งสองอย่างนะครับทีนี้สิทธิของพระองค์อัลลอฮ์เป็นอย่างไรนะครับพระองค์ก็ได้ให้ท่านนบีมาสอนไว้ในหะดีษส่วนหนึ่งที่พระองค์ได้ให้ท่านนบีมาสอนบอกว่าฮักกุลลอฮ์อะลัลอิบาดอายะบุดูฮุวะลายุชริกุบิฮิชัยอะ สิทธิของพระองค์อัลลอฮ์ที่พระองค์จะได้รับ ก็คือบรรดาบ่าวทั้งหลายคือมนุษย์เนี่ยนะ จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ดังนั้นคำว่าอิบาดะห์เป็นคำที่กว้าง รวมทั้งคำพูดทั้งการกระทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทั้งหมดไปเนี่ยเพื่อเป็นอิบาดะห์ต่อพระองค์ นั่นก็คือพระองค์เป็นผู้เดียวที่มีสิทธินี้สิทธิในการรับอิบาดะห์ ดังนั้นการทำความดีของเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการละหมาดหรือการถือศีลอดหรือการทำความดีอื่นใดๆเนี่ยจึงบอกว่าลินละว่าทั้งหมดต้องให้เป็นไปเพื่อพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมันเพื่ออย่างอื่น ที่ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์นะเมื่อนั้นแสดงว่าเรา เบี่ยงเบนแล้ว ว่าสิ่งนี้ควรจะส่งตรงถึงใครแต่เราไม่ส่งเราไปหาอย่างอื่นถ้าเป็นอย่างนั้นนะในใน หลักของศาสนาเนี่ยเขาก็มีศัพท์ที่เขาเรียกนะเขาเรียกว่าชิริก ชิริกก็คือการเอาเรื่องที่เราทำแต่ผันไปหาอย่างอื่นซึ่งจริงๆมันจะต้องวิ่งตรงไปสู่พระองค์อัลเลาะห์เท่านั้น นะครับทีนี้ถ้าว่าเป็นเรื่องอิบาดะห์ที่ใหญ่ๆเช่นการละหมาดการขอดุอาการวิงวอนอะไรต่างๆขอความคุ้มครองถ้าเราเมื่อใดเราวิ่งไปหาอย่างอื่น ไปขอดุอาจากอย่างอื่นไปวิงวอนกับสิ่งอื่นไปเอาสิ่งอื่นมาปกป้องก็อะไรต่างๆเหล่านี้มันเรียกว่าชิริกแล้วนะก็จะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก ใหญ่โตเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีเส้นทางเดียวคือเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้น และเป็นสิทธิ์ของพระองค์โดยเฉพาะเลยว่าผู้อื่นไม่มีสิทธิ์นี้ ดังนั้นมุสลิมทุกคนจึงต้องรู้จักสิทธิ์ของพระองค์อัลลอฮ์อย่างที่ท่านนบีได้บอกไว้ว่าก็คืออิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น จะเอาสิ่งนั้นหันเหไปหาอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าการทำสิ่งต่างๆของเราเนี่ยไปมุ่งหวังอย่างอื่น ไปหาอย่างอื่นมามันก็ถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนเป้าหมายแล้วนะก็อิสลามก็จะถือว่านะเป็นเป็นความผิดหรือว่าเป็นบาปอันหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือสิทธิของพวกเราจากนั้นท่านนบียังบอกว่าแล้วสิทธิของของมนุษย์ที่จะได้รับจากมนุษย์เนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปแล้วมันมีฮักกุลอาดัมเมื่อกี้นี้ว่าชีวิตเลือดเนื้อทรัพย์สินเนี่ย เราระหว่างเราที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็ต้อง ระวังไม่ล่วงเกินไม่ละเมิดนะครับนี้ถ้าระหว่างเราที่เป็นมนุษย์เมื่อเราให้สิทธิกับพวกเราแล้ว คือการทำอิบาดะห์ แล้วเราจะได้รับอะไรแหละจากพระองค์อัลเลาะห์บ้างที่เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้จากพระองค์นะครับนั่นก็คือที่ท่านนบีได้กล่าวต่อไปบอกว่า วะฮักกุลอิบาดอัลลอฮ์ สิ่งที่มนุษย์จะได้รับสิทธินั้นจากพระองค์อัลเลาะห์มีอะไร ก็คืออัลลายุอัซซิบุอัลลายุอัซซิบะมันลายุชริกุบิฮิชัยอะคือถ้าเราทำอิบาดะห์โดยตรงไปตรงมาไม่เบี่ยงเบนไม่หันเหไปสู่สิ่งอื่นที่มันเกิดการเป็นชิริกขึ้นมาเราตรงต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยสิทธิที่เราจะได้รับก็คือแน่นอนพระองค์จะไม่ลงโทษเราอย่างเด็ดขาด จะไม่ลงโทษไม่ลงอาญากับเราเพราะเราไม่มีเรื่องของชิริกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจึงต้องพยายามควบคุมว่า คำว่าอิบาดะห์นี่มันกว้างนะมันไม่ได้เห็นเฉพาะที่เราอ่านกุรอานละหมาดหรือว่าถือศีลอดมันไม่ใช่แค่นั้นแต่มันเป็นทุกอย่างในชีวิตของเราที่ทำแล้วมันตรงแล้วมันสอดคล้องกับที่พระองค์เราประสงค์จะให้เราทำนะการพูดจาที่ดี นะถามว่าอิสลามสอนไหมสอนการยิ้มแย้มอิสลามสอนไหมสอนนะการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอิสลามสอนไหมทุกสิ่งที่อย่างนี้จนกระทั่งแม้แต่เมตตาต่อสัตว์ต่างๆก็คือสิ่งที่อิสลามสอนเพราะสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถามว่าอิสลามสอนใช่ไหมใช่เมื่อใช่แล้วเราทำมันคืออิบาดะห์ นะมันคืออิบาดะห์แล้วเพราะอะไรเพราะเป็นที่ พึ่งพอพระทัยจากพระองค์อัลเลาะห์และสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องมีเส้นทางเดียวคือมุ่งไปหาว่าที่ฉันทำอย่างนี้เพื่ออัลเลาะห์ นะจะรัก จะไม่รักจะเกลียดนะจะชอบจะไม่ชอบเพื่ออัลเลาะห์นะจะเมตตาจะให้หรือจะไม่ให้เพื่ออัลเลาะห์จนกระทั่งจะทำหรือไม่ทำสิ่งนั้นก็เพื่ออัลเลาะห์ และทั้งหมดเนี้ยพอมันตรงมันก็จะได้รับสิทธิ์เพราะว่าเดินมาถูกทางสิทธิที่จะได้รับมันก็มี นะมีตรงที่ว่าอัลเลาะห์จะไม่ลงโทษ นี่เวลาวันกิยามะฮ์พอไม่ลงโทษไม่ต้องเข้านรกมันก็เหลือเส้นทางเดียวคือได้รับการตอบแทนแล้วไปสวรรค์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของสิทธิที่ที่มีคำสอนของอิสลามและเราก็จะต้องรู้จักไว้ว่าหนึ่งสิทธิของเราเป็นยังไงสิทธิของเราที่จะได้จากเราเป็นไงและสิทธิของเราที่จะได้จากเพื่อนมนุษย์คืออะไรกันบ้างนะครับ ต่อมาเราก็มีหน้าที่นะ การมีหน้าที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยพระองค์เราเนี่ยสอนให้เรารู้ถึงภาพรวมใหญ่ๆเลยว่าการที่ให้เรามีชีวิตขึ้นมาบนโลกดุนยานี้ มีหน้าที่อะไรคือต้องรู้ตัว รู้ตัวว่าเนี่ยที่มาเดินกันอยู่บนหน้าดุนยาเนี่ยมีหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเนี่ยมันก็จะไปสารวนกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่นะครับโดยพระองค์ได้บอกว่าในอัลกุรอานบอกมาคลักตุลยินนะวัลอินซะยินกับมนุษย์นี่เราสร้างขึ้นมา ไม่ใช่เพื่ออื่นใดนะไม่ใช่ให้ไปสเปะสปะเกะกะที่ไหนสร้างขึ้นมาลิยะบูดูน เพื่อเป้าหมายคือให้ทำอิบาดะห์เพราะนั้นการที่มนุษย์จะทำอิบาดะห์นี่แหละคือหน้าที่หลักแต่วันนี้เราทิ้งหน้าที่หลักของเราคือเราไม่ทำอิบาดะห์แต่เห็นคนจำนวนมากไม่ละหมาดเห็นคนจำนวนมากไม่ถือศีลอดไม่ทำอะไรที่ศาสนาสอนเนี่ยไม่ทำก็คือหน้าที่หลักไม่ทำแต่สิ่งที่ไปทำคืออะไรมุ่งกับความสุขดุนยากอบโกยตักตวงหาความสุขหาอะไรนะไอ้สิ่งเหล่านั้นถามว่าศาสนาสั่งไหมเปล่าเราต้องการไหมเปล่าแต่เราต่างหากที่เป็นผู้ต้องการ เราเองนี่แหละต้องการความสุขต้องการเงินต้องการชื่อเสียงต้องการตำแหน่งต้องการยศถาบรรดาศักดิ์นะเราต้องการสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นเราก็ทำเพื่อตัวเราเอง นะแต่ขณะที่สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้สนใจ นะเพราะนั้นถามว่าตรงนี้เลยกลายว่าหน้าที่มันไม่ใช่ นะเพราะนั้นนี่เป็นภาพรวมว่าบนโลกนี้เรามีหน้าที่อะไรเป็นหลักก็คือหน้าที่อิบาดะห์ นะ และอันนี้มันก็เป็นคำสอนที่ย่อยลงมาว่าแล้วเวลาเราอยู่ในสังคมอยู่ใน บ้านอยู่ในสังคมอยู่ในสถานที่เราก็จะมีหน้าที่ของเรา ว่าวันนี้เราอยู่ในฐานะอะไรตรงไหนและทำหน้าที่อะไร ถ้าเราทำได้ตรงนั้นมันจะเป็นการ เห็นเลยว่าอิสลามสอนเรานะเหมือนเราเคยรู้ว่า อิสลามสั่งให้ละหมาดเนี่ยเพราะต้องการให้เราเป็นคนที่รักษาเวลามีความซื่อสัตย์อะไรต่างๆมันก็มีผลของคำสอนเนี่ยแฝงอยู่ตลอดนะสอนให้ถือศีลอดเพราะต้องการให้เรามีความอดทนเห็นอกเห็นใจคนอื่น นะรู้จักคุณค่าของอาหารนะทีนี้เวลาอิสลามสอนเรื่องหน้าที่ว่ามีอยู่บนโลกนี้มีหน้าที่อิบาดะห์ นะและก็เวลาอยู่ในสังคมอยู่ใน ครอบครัวหรืออยู่ในองค์กรอยู่ในอะไรก็ตามเนี่ยมีหน้าที่อะไรมันก็จะต้อง ทำหน้าที่ของตนอันนั้นไปนะครับนั้นคนที่รักษาหน้าที่ของตนได้ถือว่าอามานะห์ ได้นะ เพราะรู้ว่าหน้าที่ต้องทำอะไรแล้วทำทำตามหน้าที่ของตนเองส่วนคนที่สารวนกับสิ่งอื่นนะที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองนะครับก็ถือว่าไม่รักษาอามานะห์แล้วไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นซึ่งซึ่งวุ่นวายกับเรื่องอื่นบางทีไม่ใช่สาระที่จะเป็นประโยชน์กับเขาด้วย นะเหมือนอย่างเราเห็นเลยว่านะพอพอพอหน้าที่หลักไม่ทำแต่ไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดการนะไม่ดีขึ้นมานะไอ้หน้าที่หลักไม่ทำแต่ไอ้ที่ไม่ใช่หน้าที่กลับไปทำนะซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าหน้าที่หลักในศาสนาที่พระองค์เราได้กำหนดไว้มันมี เมื่อมันมีเราก็ต้องรักษาของหลักเนี่ยไว้ก่อนก็คืออิบาดะห์นะแล้วอย่างอื่นมันก็จึงต้องมาทีหลังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสิทธิและเรื่องหน้าที่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของใครบางคนนะแต่ทุกคนมีสิทธิที่จะระวังรักษาและอย่าล่วงเกินคนอื่นและทุกคนมีหน้าที่ มีหน้าที่ทั้งสิ้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแนวทางหนึ่งของคำสอนของศาสนาอิสลามด้วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม